สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
โอ้ยเชียร์วันนี้ฉันไปถ่ายโดรนทั้งวันเลยฉันอย่างเมื่อยอ่ะ
เออวันนี้ก้ลับเลยแล้ว
โอ ยบินโดรนถ่ายนู่นถ่ายนี่โอ้ยอย่างเหนื่อยเลยทำทำไม่ได้ฉันจำจำทางไม่ได้เหมือนกันอ่ะทางขวาใช่ไหม
อืมไปทางไหนวะ นี่หรือเปล่าไปไปไป
ก็เรานายมาทางนอกเมืองทำไมในปกติเราต้องขับในเมืองนะเนี่ย
ฉันฉันอยากเห็นนี่เนี่ยไอหมายเลขหนึ่งสามเนี่ยเห็นปะควันควันเนี่ยโคตรใหญ่อะ
ควันอะไรวะอ๋อเนี่ยนะเพื่ออะไรนะเห็นบ้องเพื่ออะไรมันคือปากควันคือมันคือโรงงานเฮ้ยอะไรอะรถชนเหรอ
นี่ไงเนี่ยเห็นปะ เฮ้ย เฮ้ย
ไปดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้ว
ไปดูไปดูก่อนอุ้ยใกล้ๆเลย
อะไรอะ ใช่ใกล้มากจอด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 
เฮ้ย จอดจอดใกล้อะ
อ๋อโอ้โหเลมโบ เฮ้ยมีมีมี
เดี๋ยว
มีมีคนบาดเจ็บไอ้นายโทรโทรโทรรถพยาบาลแล้วก็ตำรวจตำรวจ
โทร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 ศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
อยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถเร็วเร็วโทร
โทรโทรอยู่
อ่าหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหกหกเก้า
หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งหกหกเก้า
คือรถพยาบาลแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งคือเบอร์ตำรวจส่งโทรมาให้หมดเลยเร็วเร็วเร็ว
โอเค โอเคได้ได้ได้ อ๋อฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทำทำใจดีๆไปนะครับทำใจดีๆนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อุ้ยแถวนี้มันเป็นบ้านร้างด้วยดิไม่ใช่บ้านร้างบ้านที่ไม่มีคนอยู่
ใช่ครับ ถนนสายแปดครับใช่ครับ
เออสายแปดสายแปดตรงที่มันมีโรงงานอะโรงงานที่มีควันเยอะ
โอเคครับ ที่ที่มีโรงงานที่มีโรงงานควันเยอะๆดึงสองสามครับไปนั่นแหละครับท่านมาส่งมาส่งมาให้ครบเลยครับ
อ่ะเร็วเออนั่นแหละเร็ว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 กว่านี้
โอเคโอเคครับโอเคครับกำลังมาขอขอขอเร็วๆเลยครับ
บอกว่ามีคนบาดเจ็บรถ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 ชน
มี มีคนมีคนบาดเจ็บโดนรถชนครับคาดว่าจะเป็นชนแล้วหนีครับรีบรีบมาเลยครับ
เออชนแล้วหนีอะไรวะมันเขาไม่ใช่คนคนคนในนี้หรอเขาไม่ได้ชนชนเสาแล้วก็หลุดหลุดมาจากรถหรอ
ไม่ใช่ ไม่น่าใช่นะดูจากชุดที่แต่งตัวไม่น่ามีแลมโบขี่นะ
เออว่ะเออว่ะ อ๋อแล้วคนขับไปไหนเนี่ย
น่าจะชนแล้วหนีหรือเปล่า
ชนแล้วหมายถึงต้องวิ่งหนีไปเลยนะโหบ้าจัดบ้าจัดเมื่อกี้นายโทรหาตำรวจและพยาบาลทั้งคู่เลยใช่ไหม
เออก็ต้องทิ้งแลมโบอ่ะไม่งั้นโดนจับ ใช่เรียบร้อยแล้วเขาบอกฉันบอกให้เขามาพามาให้หมดเลย
รอรอเข้ามารอเข้ามา โถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยแย่ละเดี๋ยวฉันไปดูทางนี้ก่อนเผื่อมีคนมา เคียฝั่งนี้ไม่มีคนเลยแถวนี้บ้านคนเขาแบบเขาไม่อยู่แถวนี้กันอ่ะเพราะว่ามันเป็นโรงงานอ่ะเขาเลยไม่อยู่กันเพราะควันขโมงอ่ะเฮ้ย
ใช่ควันควันควันมันเข้าไอ้เนี่ย
ตำรวจตำรวจตำรวจมาแล้ว
เอ้ยมามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
ข้างหน้าข้างหน้า ทางนี้ครับทางนี้
ทางนี้
ทางนี้
เออเออมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับผมตำรวจเออ
ทำไมเข้ามาทำไมเข้ามาคนเดียว
ไม่ไม่ต้องอธิบายแล้วครับดูคนดูคนก่อน
เออได้เลยแป๊บนึงนะเออโอ้เดี๋ยวโอ้ยอันตรายเลยนะเนี่ยอุบัติเหตุดูทรงแล้วคนขับรถคันนี้น่าจะหนีไปแล้วแน่เลย
ใช่ครับ
อุ้ยเก่งมากเลยเขารู้ด้วยอ่ะ
โอ้ยตำสมที่เป็นตำรวจ
เออ เอาล่ะพวกเธอสองคนก็ไปก่อนแล้วกันนะก็ขอบคุณมากที่แจ้งความให้กับเรา
เอาแล้วแล้วแล้วให้พวกเราไม่ต้องช่วยอะไรเหรอครับพวกแบบเรียกรถพยาบาลอะไรเอ้ยแบบว่ารถพยาบาลขึ้นขนอะไรเงี้ย
แล้วแล้ว ใช่ ใช่
โอ้เดี๋ยวไปหน้าที่ของตำรวจเองฉันเรียกหน่วยเพิ่มแล้วแล้วก็ตำรวจแล้วก็รถพยาบาลนะฉันเพิ่งขับผ่านมาเมื่อกี้เดี๋ยวเขาก็เดินมาไม่กี่นาทีนี่แหละ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอเค
เออขอบคุณมากเลยประชาชนที่แสนดี
โอ้ครับผม
ครับ โอ้ยไปกันดีกว่าเดี๋ยวไปเฮ้ยนึกว่าจะมีอะไรเฮ้ยเฮ้ยฉันสงสัยปะเฮ้ยฉันจะเฮ้ยไหนก็ไหนแล้ว
ใสอ่ะ ตอนนี้
ฉันขอถ่ายคลิปเอาไว้แบบเป็นหลักฐานได้ไหมว่าเราเป็นคนช่วยเขาอะไรอย่างงี้ได้ไหม
เออแบบทำความดีเลยจอดเลย
เออ เออต้องความดีอะไรเงี้ยเออไปแบบบันทึกในอนาคตอะไรอย่างงี้นะเอาล่ะได้เวลาใช้โดรนให้คุ้มแต่ใช้มาทั้งวันแล้วก็ยังใช้คุ้มอยู่
คุ้ม ระวังเมมระวังเมมเต็มนะ
เออโอเคฉันบินโดรนแล้วเหมือนรถพยาบาลยังไม่มาเลยครับเอ้ย
ไปไปไปขึ้นไป เออว่ะช้าเหมือนนะเนี่ย
รถพยาบาลทำงานช้าเลยปกติตำรวจต้องมาที่หลังอะเนี่ยเอ้ยตำรวจเขาจะทำอะไรอะเขาทำอะไรอะเขาทำอะไรอะเคีย
เขาอะไรวะน่ะทำไมเขาเข้าไปใกล้ศพขนาดนั้นน่ะ
ทำไมเลือด เลือดเขาใช่เลือดเขาท่วมตัวเลยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ฉันไปดูใกล้ๆมากกว่านี้กัน ฉันว่าแปลกๆแล้วทำไมเป็นเสียงเดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
เฮ้ยขอนมาขอนมาเดี๋ยวแปลกๆน่ะมันไม่ใช่ตำรวจนี่หว่าหนีแล้ว
เออ ทำไมทำไมถ่ายก่อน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 
มาตามมาเคียเออลงมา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 โดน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 โอ้ย
เออ รีบเลยตกพังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพังด้วย แม่งเอ้ยเก็บก่อน
เมมหลักหลักฐานไปแล้ว
ฉันได้ฉันได้เสียงสัตว์ประหลาดมามาแล้วไอ้ผีบ้านั่นมันคือตำรวจปลอม
รีบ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 
ตายนะครับถอยหลัง
ไม่ทันหรอกเดี๋ยว
ทำไมรถไม่ขยับอ่ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดรถสตาร์ทไม่ติด
ก็สตาร์ทติดแล้วไม่ใช่หรอเอ้ย
ไม่ติดไม่ติดมันมันมันขยับไม่ได้มันขยับไม่ได้สามีสามีมันมาแล้วสามี
แปลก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 ฮะ ไหนอ้าอย่านะอย่า
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ช่วยด้วยอย่าทิ้งฉัน
เอา สามีจะจะจะมาที่ไหน
อย่าทิ้งฉัน โอ้ยฉันอยู่ไหนวะเนี่ยเคียตื่นเร็ว เคียตื่นเร็ว
เฮ้ยจอหยุดหยุดอย่าขยับ
นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ฉันว่าคุณๆนะที่นี่เหมือนเออสถานีตำรวจเลยป่ะ
เอ้ยทางออกทางออก
ทางออกเหรอ
โอเคออกไปออกไม่ได้
โอ้ออกไม่ได้ดินี่นี่มันสถานีตำรวจนี่แต่ว่าทำไมมันดูเหมือนสกปรกขนาดนี้แบบล้างอ่ะบ้านฉันเรียกอ่ะ
รกร้างอย่างเลย
ใช่แต่นี่มีพวกอ่าตู้เอกสารเอกสารด้วยแล้วเรามาอยู่ที่นี่ไงเนี่ยฉันจำได้ว่าเราเราหนีตำรวจบ้านนะไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ดิ เออหรือเรามันกินแล้วนี่คือในท้องมันหรือเปล่าเออเออเออเราก็เลย
ใช่ไหม ไม่ใช่ฉันว่านะเราโดนจับมาที่ไหนแน่เลยฉันว่านะไอ้ตำรวจบ้านนะมันต้องกินศพจนอิ่มแน่เลยมันก็เลยไม่กินเราต่อ
มันเอามันเอามาไว้นี่เพื่อเราจะดองหรือเปล่ามันจะดองเรา
ดองเราเออใช่แน่เลยเราต้องรีบหาทางออกแล้วมันคิดว่าเราโง่ขนาดนั้นเลยเหรอที่มาหาทางออกไม่เป็นอ่ะใช่ไม่เป็น
เออคิดใช่อ้าว
ช่วยหาเอกสารหน่อยมี
ไม่มี
เหมือนตรงนี้จะมีทางไปต่อนะทางกลับมันตัดไม่ได้อ่ะฝั่งนู้นมันตันอ่ะ
โอ้ปิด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 
ต้องหากุญแจไปเปิดว่ะเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอาไฟก่อน
เอ้ย นี่นี่
อะไรอะไรอ่ะเออฉันเห็นบันไดอยู่ฉันไม่กล้าขึ้นไปว่ะฉันกลัว
ไม่มีเพื่อนเชื่อฉันฉันไม่ได้กลิ่นของศัตรูเลย
โอ้ยได้กินนายคิดว่านายเป็นใครดูเมะบ้างเหรอ เฮ้ย
อะไร
ไม่มีศัตรูก็จริงแต่นายลองขึ้นมาดู
โอ้ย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 มีศพ
อะไรอ่ะ โครงกระดูกเต็มไปหมดเลย
นี่ก็หรือว่าซากศพที่มันกินวะ
ไม่รู้อันนี้คืออะไรอ่ะลูกอะไรไม่ได้เต็มหมดเลย เป็นเครื่องกับแก้ของมันเหรอ
เหมือนแอปเปิลเลยระเบิด น่าจะไว้กินแก้เลี่ยน
ไอ้ผีบ้านั่นมันคือตำรวจอะไรวะฉันไม่เข้าใจมันคือผีตำรวจหรือว่ามันคือตำรวจที่กลายร่างเป็นปีศาจหรืออะไรอะไรเงี้ยเหรอ
หรือมันคือตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจและปลอมเป็นตำรวจเพื่อมาแกล้งเรา
หรือว่า แต่มันมันแต่ว่ามันมันเตือนเราแล้วนะเว้ยมันบอกว่าให้เราอ่ะไปไกลๆแต่เราอ่ะดันที่จะอยู่แล้วบินโดรนจนเราหนีไม่ทัน
โอแปลว่ามันก็ยังมีความดีอยู่แหละ
ประมาณแล้วมั้ง ช่วยหากุญแจหน่อยเอ้ยเจอแล้วเจอคันโยกแล้วไปเร็ว
ง่ายง่ายสบายมาก
มีในกล่องก็ไม่มีใช่ไหมไปเรามามา โอเค อ่าทางนี้นี่โอ้ยขอให้ออกไปรอดปลอดภัยไม่ได้วะเนี่ยโอเค อ่าประตูเรียบร้อย
ไปแล้ว โอ้สบายมาก
ขอให้ได้สิ่งดีๆแล้วกันประตูด้วยประตูด้วยใช่ได้เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
พุ่งใส่ประตูตำรวจ
มันเกือบตูดมันตาย
มันพุ่งใส่ประตูเลยไอ้เคช่วยหน่อยเร็ว
เออช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามา ประตูแล้วประตูแล้วอ๋อนี่ปิด
ฉันยกไม่ได้ฉันยกไม่ได้ฉันยกไม่ได้
หลบเอาฉันเองฉันเอง
ปิดปิดไว้ปิดไว้
มันมันมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
มาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้ยกลิ่นเน่ามากเลยที่เนี้ยไอ้ยะ
กลิ่นละกลิ่นเขียวมากเหม็นเขียวมาก
เจ้าอุ้ยข้างๆตกใจโถยไอ้บ้านี่สถานีตำรวจเหรือวะเนี่ยเรามาถูกทางปะเนี่ย
โอ้ ไม่รู้แฮะ
ฮัลโหลครับฉันว่าไม่น่าจะมีใครอ่ะที่เราลงมาจับจับมันรู้ว่าเราตื่นแล้วฉันว่ามันรอรอกินเราเป็นผู้ต่อไปแน่เลย
มีใครอยู่ไหมครับ มัน เออมันรู้มันละเมอมันคิดมันรู้ว่าเราจะหนี
เฮ้ย มันมันกำลังทุบประตูมามาทุบประตู
เออ
ช่วยหาทางออกเร็ว
ได้อยู่หาเพื่อนหาอยู่หาอยู่เพื่อนหาอยู่หาอยู่
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่มีทางเลย
มันมันเหมือนเขาเหมือนเป็นเหมือนเป็นสถานีตำรวจร้างเลยอ่ะ
ก็เอาก็ใช่ไงมันเป็นสำนักงานเก่าอ่ะใช่ป่ะนะเฮ้ยขนาดไหนขนาดไหนขนาดไหน
มันกัดฉันมันกัดฉันเพื่อนมันกัดฉันมันกัดฉันจะกัดจะกัดไปซ่อม
โอ้ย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  ใช่กันใช่กัน อย่าบ้าอย่าบ้าเข้ามาแล้วโอ้ยอย่าเฮ้ยมันคือผีร้าย
เอ้ยถ้าพี่เรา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 เดี๋ยว
อะไรอะไรไอ้ข้างไหนข้างไหนขึ้นไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นายเจออะไรในซ่อนนั้นเหรอ
มันมันเหมือนมันเป็นทางมันดูปิดอะไรมันดูมัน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 ตรงนั้นมันดูเหมือนดูปิดอะไรอะ
ไอ้ผีบ้ามาดิแล้วเราจะเราจะเอาเอาเอาพวกพวกอิฐแล้วเอาออกยังไงอะไอ้พวกอิฐอะ
เราต้องยกหรือเปล่าหรือว่าต้องต่อยมันไม่รู้อ่ะ
เอ้ยอย่าเข้ามาเอ้ยเอ้ยมันกัดฉันโถ่ไอ้ผีบ้านายนายนายล่อหน่อยได้ไหม
รู้
นายล่อหน่อยได้ไหม
ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้รออยู่รออยู่รออยู่
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปเอง
มาดิมาดิ
รอไปนะรอไปนะ
ไปเร็วเร็วเร็วกิโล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 
โอเค เอ้ยโอ้ยเอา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 ออกมา
กิโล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 มาดิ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 
เลือกกัน รอเลยเพื่อนขออีกประมาณนาทีนึง
โอ้โหนาทีนึงเลยมันขึ้นไม่เป็นมันขึ้นไม่เป็นมาดิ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 
ขอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวรอก่อนรอก่อน
เพื่อนเร็วๆขอเร็วกว่านี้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 
ได้แล้วแต่นายต้องมุนนะมาแล้วมาแล้ว
โอเคเพื่อน bye bye ไปเจอกัน
มามาสวยสไลด์ที่ดีมาก
อุ้ยอุ้ยสไลด์มาเลย
ค่อยมาโอ้โห
เฮ้ยฉันฉัน
ห้องอะไรอีกวะเนี่ยห้องเนี้ย
หาอะไรมาปิดได้ไหมหาอะไรมาปิด
มันไม่มีอะไรมาปิดเลยดิเฮ้ยนี่ไงกล่องเนี่ย
อะไร
ปืนอ่ะ
เฮ้ย
มันมีปืนด้วยไปนึง
เฮ้ย
เอากล่องปิดกัน
อืมปิดเลย
นายเอากล่องข้างหน้าอีกเร็วๆ
เฮ้ย มีปืนกัน
เอาเอาไปปิดเอาเอาเอาปืนออกแล้วก็เอากล่องไปปิด
ยกยกไม่ได้ยกไม่ได้แล้ว
ฉันเองฉันเองไอ้พวกตัวเบาไอ้พวกไอ้นี่เลยไอ้พวกหนักเลยกล่องที่นี่ทำเป็นหนักมา ชึบแล้วก็ เรียบร้อยโอเค
อะไร
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ลูกสุลูกกระสุนลูกกระสุนมีนิดเดียวเอง
อ๋อมันคือที่ซ้อมยิงปืนใช่ไหมรู้สึกอะแล้วต้องทำไงอะ มีปืนเต็มมีปืนเต็มเลยแต่ว่าไม่มีกระสุนเลยนะ
ไม่รู้เอ้ยข้าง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 หน้า ข้างหน้าอะไรอะ A K A W M M ยี่สิบสี่ Desert
เพื่อฉันได้ใช้ปืนไปหลายปืนมากเลย
อะไรอะ โอ้นี่ไงมีปืนนี่ก็มีปืน
อุ้ยเอเคด้วย แต่ใช้ใช้ไม่เป็นอ่ะไม่เคย
ฉันก็ใช้ไม่เป็น
ชีวิตนี้แทบไม่เคยยิงปืนเลยอะไรเนี่ย เอ เค เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ Desert คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะ ราคาปืนเหรอให้เดาราคาปืนเลย
ไม่รู้อ่ะอ๋อหรือว่ามันจะมีเลขอยู่เหรอ
ข้างหน้าข้างหน้า ไม่มีนะ
เอ เค คือสี่เจ็ดนะเลขอ่ะ เอ ดับเบิลยู อ่ะคือสามสามแปดไม่ใช่ชื่อปืนเหรอ
เออเพราะว่าถ้าเป็น เอ เค ทำไมเขาไม่เขียน เอ เค สี่สิบเจ็ดหมายทำไมเขียนเอ็มยี่สิบสี่
เออว่ะใช่ไหมเออว่ะใช่ใช่หรือว่ากระสุนที่มี
ไม่น่าเกี่ยวหรือเปล่า
กระสุนที่มีหรือเปล่าเพราะว่า เอ เค มีสามสิบนัด นี่คืออะไรวะในปริศนาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ damage
damage
damage ที่ทำได้
เอางั้นเราต้องเรียงหรือเปล่าอ่ะ
โอเค งั้นเอ เค หนึ่งฉันปักไฟก่อน เอ เค นะ
เก้า
เก้าสองเจ็ดหรือว่าเอาเก้าคำเอาเดียว
เอาเอาแค่เก้าเนี้ยจุดหลังไม่ได้เกี่ยว
ต่อไป เอ ดับเบิลยู สามสอง
เอาเก้าสามสอง
สามสองแล้วก็ต่อไปอะไร เอ็ม สองสี่
เอ็ม ยี่สิบสี่
สองสี่
สองสี่
Desert หนึ่งหก
หนึ่งหกเฮ้ย
สวยไปเร็ว
ไม่ได้กินแล้วเราใช้แล้วแล้ว
ไปที่ไหนขอหน่อย แล้วเราก็ได้ปืนมาด้วย
โอ้โห
หลายกระบอกอยู่เลยอยู่ในมือฉันเนี่ย
แต่ แต่เราไม่มีกระสุน
แล้วนี่ คืออะไรวะเนี่ยมันมืดมากเลยอะแต่เป็นน้ำคูน้ำด้วยฉันว่าน่าจะเป็นห้องน้ำทิ้งเรากลับกันดีกว่าไปเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย
เออ
มันมันมันเดินมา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 เดี๋ยวเดินมามันทุบประตูมัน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 จะมันจะโอ้ย
เฮ้ย เออเออเออ โอ้ ยโอ้ยเจ้า
โอ้ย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 
โอ้ ยอุ้ย
โอ้ยจะบอกเลยว่ามันจะทุบประตูเป็นไหมฉันจะถามนายเลยเพราะมันไม่มีคันโยกไปเลยเพื่อนตรงไปฝั่งนู้นตรงไปฝั่งนู้นเร็วเร็วเร็ว
โอ้ไก่ไก่นะไก่นะ
ระวังน้ำนั่นน้ำเจ็บมากเลยนะ
โอ้โอเค
แต่ว่าไอ้ปีศาจนี่มันโดนน้ำไม่เป็นไรเลยหรือว่ามันคือน้ำเชื้อโรคแน่เลย
ระวังระวัง โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยฉันว่ามันคือน้ำเชื้อโรคแน่เลยนะคิดว่าไงเพราะว่าไอ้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 ตำรวจบ้านนี่มันโดนไม่เป็นไรเลยโอ้ยอย่าเข้ามา
โอ้ยโอ้ย กิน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 เก็บกระสุนไว้ก่อนเก็บกระสุนไว้อย่าใช้หมดโอ้ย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 เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วฉันเจ็บฉันเจ็บ โอเค โอ้ยแต่กระแพงก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
หรือว่าหรือว่าพอนี้เราเลยล่วงวะ
โอ้ย โอ้ย ใช่ใช่ใช่แน่เลยคุณเร็วคุณเร็วช่วยเร็ว มันมันหาทางขึ้นอยู่เอาไปให้ นี่นี่ที่โอเค ฉันต้องไปเองไปเลยไปเลยโอ้ยฉันว่าไม่เกี่ยวแล้วโอ้ยโอ้ย
อุ๊บ เร็วๆเข้าเร็วเข้า
โอ้ยมือฉันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
ถ้ามือเข้าไปแข็งแรงเหมือนกัน
โอ้ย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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
มาเร็ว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 
เออฉันกำลังไต่ไปฉันกำลังไต่ไปไปนึงโอ้ยโอ้ยแขนฉันจะล้าแล้ว
เราเราเรามันไม่เป็นไรเลยมันไม่เป็นไรเลยเพื่อนมันไม่เป็นไรเลย
เฮ้ย โอเคแล้วก็โดดโอ้ยแต่ไฟฉันไม่มีแล้วไฟอ่ะผมไม่เห็น
ไฟไฟไฟอยู่ไฟไฟฉันมีฉันมีอยู่ฉันมีอยู่เพื่อน
โอเคมานี่มานี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปไป
เอาไฟมาโดดโดดเอาไฟมาแล้วโดดไปเลย
กูยิงนะกูยิงนะกูยิงนะเฮ้ยไม่เป็นไรด้วย
ยิงมันไม่เป็นไรเพื่อนมันยิงมันไม่เข้าอ่ะฉันลองยิง
โอ้โหเก็บกระสุนไว้เก็บกระสุนไว้เพื่อนเก็บกระสุนเก็บกระสุนไว้
เอ้ยโอ้ย ฉันยิงไม่เป็นโอ้ย ได้เลยฉันยิงไม่เป็นอ่ะ
ฮึบฮึบ
โอเคอันนี้เราต้องไปทางไหนอ่ะซ้ายหรือขวาซ้ายปะ
สาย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 
โอเคแล้วก็
ว้าว
ไต่กำแพงเยอะไอ้นายเอาบล็อกพวกนี้ออกก่อนระวังนะ
โอเค
โอเคถ้าล่วงเราจะโดนสารพิษโดนเคมีไม่รู้ว่าจะตายถึงไหนเนี่ยอาจจะเป็นพวก
เออมันจะกัดจะจะจับขามันจับขามันจับขา
รู้อาจจะเป็นพวกแบบพวกเดียวแบบมันแบบมันก็ได้นะค่อยๆไป
เออจะขอโทษไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปอยู่ ฉันไม่อยากกลายเป็นพวกเดิมแบบมันโอเคหยอดตัว
อย่าจะจับขากูอย่าจับขากู
ก็ชึบมาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอเค
เร็วไปลง
โดนมาเลยโดนมาเลยสวย
หาอะไรปิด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 ก่อน
นี่คืออะไรอ่ะ มันให้เบ็ดตกปลามาด้วยเอามาทำไมวะเนี่ยปิดทางยังปิดทางยัง
ปิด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 
ปิดเร็วปิดเร็วปิดเร็วเออสวย
นี่เลยปิดเลยนี่
นี่คืออะไรอ่ะ
อะไร
เราต้องเลื่อนหุ่นอ๋อเราต้องเลื่อนหุ่นมาเหยียบแป้นได้เลยตาตาตาดูหน่อยว่าไอ้ผีมันจะมายังเสียงมันจะอยู่ข้างนอกอยู่เลยเสียงแบบอยากอยากอยาก
ค่อยๆค่อย โอ้ ยิงนะ กูยิงนะกูยิงนะ
มาเร็วมาเร็ววันนี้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  เฮ้ยเร็ววันนี้เร็ววันนี้
เออก็เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าถ้าถ้านายยิงอยู่ไกลมันจะมันจะยิ่งดึงแรงขึ้นหรือเปล่า
เร็ววันนี้ พยายามพยายามอยู่ โอ้ยอะไรนะอ๋อเออไปไม่ได้ ฮึบ
โอ้แตก
พังมีมีอันไหม
ไอ้จะไปดูแถวนู้นแถวนี้แถวนี้ก่อนหากองมันอาจจะมีแบบเก็บ
เอามาหน่อย มันพยายามเข้ามาแล้ว
แต่ไม่
ไปเร็ว
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
กระสุนหมดแล้วกระบอกหนึ่งฉันเหลืออีกโอ้หลายกระบอกอยู่แต่ว่าหมดแล้วกระบอกหนึ่ง
แต่จะแล้วจะแล้วนี่อยู่ข้างหลัง
ไหนขอได้ขอได้มันกำลังจะมาแล้ว
จะหาจะหาสำรองให้เพื่อนจะหาสำรองให้
หนึ่งอะฝั่งระยะไกลโอเคแล้วก็ฮึบฮึบโอเค ฮึบ
เอามันอยู่ไหนมันจะเหลือไหมเนี่ยมันจะเหลือไหมเนี่ย
ฮึบอุ้ยมาเร็วกว่านี้ดิโอเคแล้วก็มาฝั่งนี้
ตรงนี้ฉันยืนกล่องตรงนี้ฉันกล่องตรงนี้เขาเดี๋ยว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 
โอ้มันยาวมาเลยเอ้ย ทีเดียว เบ็ดจะแตกเบ็ดจะพังแล้วโอเคพังแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้มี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 
แต่วันนี้ได้แล้วแต่วันนี้ได้แล้วนี่ได้แล้วอันนึงอันนี้เหยียบได้แล้วเหลืออีกอันเอามามามา
อันนี้ อันนี้อันนี้ในกล่องในกล่อง
โอ้ในกล่องโอเคจะได้ละไกลมันจะเร็วขึ้นใช่ไหมเอ้ย
อุ้ยใช่ใช่พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย
โอเคไปอยู่
อันนี้อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อันนี้ไม่ค่อยยาก
โอเคฮึบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ต้องอยู่คนนั้นเดี๋ยวมันมันพลาดเฮ้ยมันมาอยู่มันมาอยู่มันมาอยู่
เรียบร้อยไปติดแล้วมันมาแล้วเหลืออันเดียวช่วยกันเทียช่วยกันช่วยกันเทีย
ไม่ไม่ดึงไม่ยิงช่วยอยู่ช่วยอยู่
ฮึบ ฮึบมาซ้ายมาซ้าย
ฮึบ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 
สวย มาฉันดึงเองฮึบ
ดึงดึงเอ้ย
โอเคมาขวาเร็ว
โอ้ยมันเป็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 นพัง
มันกำลังมาแล้วเป็นพัง
ตกกองตกกองนั้นตกในกองมีอยู่เพื่อนในกองมีอยู่เอ้ยได้แล้วเพื่อนได้กันแล้ว
ตรงไหน อ๋อนี่เหรอ
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็ว
เรียบร้อยมันมาแล้วฉันจะจัดการเองประตูเปิดยัง
อ่าโอเคเปิดขออยู่เปิดโต
ฟัง
มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
เปิดแล้ว สวย
โอ้โห
อะไรวะเนี่ยพาพาเข้าไปเลยเพื่อนพาเข้าไปเลย
ไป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 
มาแล้วตามฉันมา
มาดิมาดิมาดิดิ เฮ้ยมันเยอะมากมันเยอะมากเพื่อนมันเยอะมาก
ตามฉันมาตามฉันมากระสุนฉันจะหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ยเหลือสี่สิบนัด ไปดูดีก่อน
เอ้ยเอ้ย เร็วเข้าเร็วเข้า
เร็ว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 
เฮ้ยหรือว่าเราควรล้างบางมันเลย
โอ้ไม่รู้แต่มันได้ได้ก็ดี
โอ้ย
เฮ้ยมาเร็ว อี
ยิงมันยิงมัน
อี อี อี
โอเค
มีข้างหน้ามีอีก
กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้ว
ฉันก็ฉันด้วยฉันด้วยไปเลย
ค่อยๆค่อยๆเพื่อนค่อยๆเอ้ยเหลือเหลือเหลือตัวนั้น
เออเอ้ยเอ้ยโอ้ตาย ไม่เอากลัวไปดีกว่า
เออไปเลยเออ
ออกไงเนี่ยออกไงเนี่ย
เอานี่ทางนี้ทางนี้
เออเออเห็นแล้วแต่มันไม่ตามมาว่ะ
โอ้ย
ฉันเองฉันเองฉันเอง <laughs>
มาตามมาตามมา เฮ้ยมันหลบมันหลบซิกแซกมันหลบซิกแซกมันหลบเป็นด้วยว่ะไอ้ตัวนี้มันฉลาดจังวะ เฮ้ยมันตีลังกา
ฉันว่ามันมีมันมันมันมีเชื้อสายตำรวจเก่าแน่เลยกูทิ้งแล้วเอาไปเลยมึงเอาไปเลย
ไปกูทิ้งด้วยกูทิ้งด้วยไปเลยไปแล้ว
ไปแล้วเว้ยเฮ้ยไปดีกว่าทิ้งของหมดแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ก็อยู่จะไปแล้วแม่ง
ไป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  เออมันมันมีหลายตัวเลยเมื่อกี้หลายหลายตัวเลย
มีแต่อะไรข้างในก็ไม่รู้ เออ ข้างในมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะไปดีกว่า
มันมันหมดแล้วใช่ไหมมันหมดมันหมดแล้วจะมันหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยออกไงเนี่ยออกไงเนี่ยฉันมันจะหมดแล้วแหละ
ไม่รู้ปีเลยปีนปีนปีเลยปีเลย
ออกปีเลยเหรอโอเควิดีโอไม่มีสายฟ้าไปเพื่อนอุ้ยเพื่อนรอมาตรงนั้นพอดีเลยไปเร็ว
เออไม่รู้ไม่รู้
ไปเร็วไปเร็ว